สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิธีการใช้แบบบันทึกสุขภาพประจำตัวนักเรียนนะคะ โดยวิธีการเข้าใช้แบบบันทึกสุขภาพค่ะ เริ่มต้นค่ะ ให้ไปที่หน้าหลักค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกที่กล่องแดงค่ะ งานนักเรียน เข้าไปเลือกนักเรียนที่เราต้องการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ เลือกที่ตัวนักเรียนค่ะ ด้านบนค่ะมีปุ่มคำว่าแบบบันทึกสุขภาพ คลิกเข้ามาจะเป็นหน้าแบบบันทึกสุขภาพประจำตัวนักเรียนนะคะ โดยจะแสดงปีการศึกษาและชั้นเรียนของนักเรียนในปัจจุบันค่ะ ให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนที่เหลืออยู่นะคะ และกดบันทึกข้อมูลด้านล่างค่ะ ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนค่ะ จะดึงมาจากข้อมูลที่เราบันทึกในปพ.8 นะคะ ให้เราเข้าไปแก้ไขโดยคลิกที่ปุ่มแก้ไขด้านหลังแท็บของข้อมูลส่วนตัวได้เลยค่ะ และเข้าไปบันทึกข้อมูลส่วนตัวนักเรียนเหมือนที่เราทำปพ.8 ให้เรียบร้อยค่ะ มาต่อที่รายงานส่วนของข้อมูลสุขภาพค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลในแต่ละช่องให้ครบถ้วนและกดบันทึกข้อมูลด้านล่างค่ะบันทึกการเจริญเติบโตค่ะ จะได้จากการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงของภาคเรียนทั้งหมดค่ะ ให้เราคลิกที่ปุ่มดินสอค่ะ หลังจากนั้นจะมาในส่วนของการบันทึกสุขภาพเลือกแต่ละเดือนค่ะ เพื่อทำการบันทึกน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนในแต่ละเดือนให้เรียบร้อยค่ะ ผลของเดือนมิถุนายนและธันวาคมค่ะ จะไปปรากฏอยู่ในหน้ารายงานค่ะในส่วนประวัติการเจ็บป่วยค่ะ ให้ติ๊กถูกในช่องที่เด็กมีประวัติค่ะ และกดยืนยันข้อมูล การสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ ให้ระบุว่าเราได้ฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันไปวันไหนค่ะ แล้วกดบันทึกข้อมูลด้านล่างค่ะ สำหรับการบันทึกตรวจสายตาและการได้ยินค่ะ ให้ระบุวันที่ตรวจค่ะ และผลของด้านซ้ายและด้านขวา แล้วกดยืนยันข้อมูลด้านล่างเช่นกันค่ะในส่วนของการบันทึกตรวจสุขภาพฟันประจำปีค่ะ ให้ระบุวันเดือนปีที่เราได้ทำการตรวจค่ะ หลังจากนั้นเลือกค่ะว่าฟันผุปริมาณเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็โรคเหงือกอักเสบมีหรือไม่ และรายละเอียดพร้อมกับกดบันทึกข้อมูลด้านล่างค่ะ ในส่วนของการบันทึกของบุคลากรด้านสาธารณสุขนะคะ ให้ระบุวันที่ค่ะและรายการที่ตรวจ หลังจากนั้นกดยืนยันข้อมูลด้านล่างเช่นกันค่ะ ในส่วนของการบันทึกการตรวจสุขภาพนักเรียนโดยบุคลากรสาธารณสุขค่ะ ให้เลือกไปที่ปีที่เราทำการตรวจค่ะ ระบุวันเดือนปี หลังจากนั้นค่ะ กรณีของ 3 ข้อแรกให้ระบุเป็น 1 2 3 เงื่อนไขดูได้จากด้านล่างนะคะ หัวข้อนอกเหนือจากนั้นค่ะ กรณีที่ปกติให้ใส่0ค่ะ ไม่ได้ตรวจให้ใส่สแลชแต่ถ้ามีความผิดปกติให้ระบุโรคที่เกิดขึ้นค่ะ กรณีการตรวจอื่นๆค่ะ ที่นอกเหนือจากรายการที่เราได้ใส่ไว้ค่ะ ให้เราใส่รายละเอียดในช่องอื่นๆด้วย แล้วก็ผลของการตรวจค่ะ ทำเช่นนี้ทั้งหน้าค่ะ แล้วกดยืนยันข้อมูลด้านล่างค่ะ และสุดท้ายค่ะ การตรวจชันสูตรระบุวันเดือนปีค่ะ แล้วก็ผลการตรวจแล้วกดบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดค่ะ ให้คลิกคำว่าดูก่อนพิมพ์เพื่อเรียกเป็นรายงานนะคะ เมื่อตรวจสอบครบถ้วนแล้ว เราก็สั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ